ครับก็สวัสดีครับ วันนี้จะมา ใช้โปรแกรม MATLAB เพื่อ คำนวณ หาพื้นที่ชั้น 1 นะครับของตึก หอพักกอล์ฟวิวนะครับ หลังจากที่เราใช้ โทรศัพท์เพื่อเป็นเซ็นเซอร์ ในการหา position ใน MATLAB Mobile แล้ว เราจะ มาที่ ตรงนี้นะครับ เป็นตัว MATLAB Drive มันจะลิงก์กับMATLAB Mobile นะครับ พอเรากดเข้ามาปุ๊บ เราจะเจอไฟล์ที่เราใช้โทรศัพท์เพื่อเป็นเซ็นเซอร์หา ก็คือไฟล์นี้นะครับ เสร็จแล้วเราคลิกไป 2 ทีนะครับ แล้วมันจะแสดงที่อยู่ไฟล์ขึ้นมานะครับ เราเอาที่อยู่ไฟล์นั้นนะครับ มาใส่ ในโค้ดโดยนำหน้าด้วยคำว่า load หลังจากนั้นนะครับ ผมจะกำหนดค่า ให้เป็น latitude กับ longitude นะครับ คือ 2 ตัวนี้นะครับ โดยที่ latitude เท่ากับ sensor position ในส่วนของ latitude นะครับ แล้วก็ longitude ก็เช่นกัน เสร็จแล้ว ผมจะเอามาทำให้มันเป็น radian นะครับ โดยการที่ ผมจะแทนให้เป็นคำว่า lat กับ lon ทีนี้เราจะเอา latitude มาคูณ pi หาร 180 longitude คูณ pi หาร 180 เสร็จแล้วมันจะกลายเป็น radian นะครับ อันนี้คือเป็นสูตร เสร็จแล้วเราจะมาทำให้มันเป็นเวกเตอร์ ด้วยโค้ดนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะหาผลต่างระหว่างจุด 2 จุด ทั้ง latitude แล้วก็ longitude โดยผมจะแทนให้เป็นตัวนี้นะครับ sig lat และ sig lon นะครับ โดยที่ sig lat เท่ากับ lat 2ลบ lat 1แล้วก็ sig lon เท่ากับ lon 2ลบ lon 1หลังจากนั้นนะครับ พอเราได้ผลต่างมาแล้ว ผมจะมาแทนค่าแทนในสูตรนะครับ Haversine formula นะครับ เป็นสูตร Haversine คือสูตรนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสูตร Haversine นี่ครับ ผมก็จะเอาไปใส่ในโปรแกรม MATLAB นี่ครับ ใส่มานะครับ A นะครับ สูตรนี้ พอเราได้ A เสร็จแล้วนะครับ เราเอา A มาแทนใน ตรงนี้นะครับ สูตรนี้เพื่อมาหา C จากนั้นพอเราได้ C เสร็จแล้วเราเอา C มาแทน เพื่อหาจุด D นะครับ เราเอา C มาคูณ 6,371 6,371 นี้คืออะไรนะครับ คือ อันนี้นะครับ คือรัศมีของโลกนะครับ มันคือรัศมีของโลก 6,371 เสร็จแล้วเราจะได้ค่าที่เป็นจุดทศนิยมน้อยๆมา อันนั้นมันคือเป็นหน่วยกิโลนะครับ ผมจะมาทำให้เป็นหน่วยเมตร เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอา ผลรวมที่ได้นะครับ มาคูณ 1,000 เสร็จแล้วผมจะได้เป็นหน่วยเมตรนะครับ แล้วผมจะให้ มันแทนด้วยคำว่า front นะครับ เสร็จแล้ว เราจะทำวิธีเดิมครับ ก็คือไปเก็บค่า ทีนี้ ผมจะเอาเป็น ข้างตึกครับ เป็น side ทำเหมือนเดิมเลยครับ เราเอามา โหลดมาใส่ปุ๊บ กำหนดค่า แล้วก็ทำให้เป็น radius เสร็จแล้วทำให้เป็นเวกเตอร์หาผลต่างเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อย เอามาแทนหาสูตร Haversine Formula ปึ๊บปึ๊บ ได้ออกมาปึ๊บ เสร็จแล้วเราจะได้ออกมาเป็น หน่วยกิโลเมตรนะครับ เสร็จแล้ว ผมจะทำให้เป็นหน่วยเมตร โดยการเอาผลรวมก็คือ sum มาคูณ 1,000 มันจะกลายเป็นหน่วยเมตรนะครับ ได้ 121 เมตร นี่คือข้างตึกนะครับ หลังจากนั้นพอเราได้ส่วนหน้าตึกและข้างตึกมาแล้ว เราก็นำมาเข้าสูตรหาพื้นที่ใช่ไหมครับ กว้างคูณยาว ผมก็เอามาใส่ นี่นะครับ ใส่โค้ดตัวนี้ครับ ก็เป็นธรรมดาครับ ก็คือ area เท่ากับ front คูณ side นะครับ ก็ มันจะได้เท่ากับ คือผมแคปมาครับ เพราะว่า ผมใช้ PC นะครับ PC มันพูดไม่ได้นะครับ ผมไม่มีไมค์ เดี๋ยวพอมันได้ area ออกมาปุ๊บนะครับ area จะเท่ากับ 2,829 ตารางเมตร ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้คือของชั้น 1 ชั้นเดียวนะครับ ไม่ใช่ทั้งตึก ก็ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ